เฮ้ย เอาแล้ว โอ้โห Dead By ไม่ได้ไม่ได้แตะมานานมาก รู้สึกคิดถึงอัปเดตมามันอัปเดตใหม่มาด้วย X กับไททันนะนะ เอ้ย แล้วคือหน้าต่างตรงนี้แม่งเปลี่ยนไปเยอะมากเลย นี่ ธง และนี่ก็เป็น เชี่ยโคตรเท่ไททันก่ออะมาในรูปร่างโอนิ เยสโค ไม่ได้แตะเกมนี้มาหลายเดือนมากตั้งแต่ย้ายช่องมานะ จากช่องเก่าอะนะ เฮ้ย มันบอกระดับแรงด้วยเหรอ หรือมันมีอยู่แล้ววะจำไม่ได้อะไอ้เหี้ยเก้าเก้าเก้านี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย เก้าเก้าเก้านี่คืออะไรวะ อือหือเสียงไมเคิลแต่ไม่รู้เป็นเอ้ยโอ้โหสามคนเพื่อน จุ่มสักเครื่องหนึ่งเพื่อนอย่าวิ่งฮัลโหลเดี๋ยวทิ้งรอยเท้า จุ่มกันสักเครื่องผมไม่รู้ว่า โอ้ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่ไม่รู้มันจะเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่า
Hello.
เฮ้ย สปิริตเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ สปิริตเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่ ชิบหายแล้ว มันมาแล้วเพื่อน spirit spirit เราเจอสปิริตเว้ย นี่ไงสปิริต วิ่งเลยแล้วกันเฮียทิ้งรอยเท้าเยอะละ อาจจะมาฟันหลังกูในไม่ช้า เรียบร้อยเพื่อนโดนอยู่ เชี่ยเชี่ยเชี่ยเห็นปะวะเห็นปะวะไม่เห็นเว้ย ช่วยเพื่อนไงดีวะ คือตอนนี้ เรา perk ที่มองเห็นฆาตกรมาตอนเพื่อนโดนแขวนอยู่ เพื่อนรอไปก่อน เชียร์แล้ววิ่งเลย อย่างนี้ต้องวิ่งเลย เขาผิดห้องเพื่อน เข้าได้ดีกว่าเหี้ย ไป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  เฮ้ยไปวู้ ไอ้เหี้ยโดนฟันคอขาดหรอก ต้องทำเกมหน่อยแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เดินติดกรวย เดินติดกรวย สวย สวยยังไง ยังไง ยังไง เล่นไปเลยไหมอ่ะ เล่นไปเลย เจ็บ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  มันมาละ มันมาแล้ว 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 ไม่โดนไอ้ควายเอ้ย ก็ยื้อเพื่อนได้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะ ไอ้เหี้ย สวยเพื่อน คือเรื่องหนึ่งสวย เฮ้ย มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ข่วยแล้วกูกด spacebar เวน เฮ้ยเฮ้ยเล่นเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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  เล่นเลยเหรอเพื่อน กูถามจริง มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไปช่วยเพื่อนเลย โอ้ย ติด มันจ้องที่จะเซ็ตยอคุณ คุณรู้ตัวหรือเปล่า มันจ้องที่จะเซ็ตยอคุณ ไอ้เหี้ย step noob จัดเลยกูอะ เล่นได้ไงก่อน What the fuck มึงตีกูไม่โดนสามทีติด กูถามจริง เฮ้ย มันจะเล่นเก็บสี่นะมึงอะไม่ไปช่วยเพื่อนอะเราเอาช่วยแล้วนี่ว่า ฟื้นเลยแล้วกัน เพื่อนจูไปเพื่อน สวยเหี้ย สวยก็เหี้ยละ ยืนมาเพื่อหากูคุยหมาเย็ดมาก ต้องกดคุยเลยเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ย spacebar เหมือนเดิมแหละ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อน กู phase สองแล้วไอ้เวน โว้ยเฮ้ย มันเล่นกับใครอยู่อ่ะ เพื่อนเพื่อนวิ่งฉีก โอเคเพื่อน ไอเด็กเปรต เชี่ยมันมองกู มันมาละ วิ่งไป วิ่งไป เพื่อนให้กูกูเล่นต่อไม่ได้จริงเพื่อน ไปเลย มึงจะเล่นเฮียอะไรเล่นไปเลย มึงดูกูเฮียขึ้นสองขีดแล้วตกติดโควิด จบ เก็บตัวเงียบ เฮ้ย กูถามจริงเพื่อน กูรอท่อ กูจะรอท่อแล้วท่อมันจะเกิดตรงไหน เพื่อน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  ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้เล่นได้มาคิวกูก่อนออกมา เออหิว มันมาละมันมาละมันมา สุดยอด สุดยอดจริงๆ มันมองกูแล้วมันมาแล้วเว้ย ได้เวลาเด็ดเจี๊ยกแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราต้องรอดเว้ย ถ้าเพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลังปั่นอยู่ก็เสร็จเสร็จสองเครื่องได้นะเนี่ยบอกตรง บอกตรงๆ ถ้าเพื่อนปั่นอยู่ มันก็พอเล่นเป็นนะฆาตกรตัวเนี้ยแต่ทำไมมันตีกูไม่โดนสี่ห้ารอบแล้ว เชี่ยสงสัยและงง สปิริตผมเป็นตัวที่ผมเกลียดมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ประตู ถ้ากูไม่รอดขอให้เพื่อนกูรอดก็ได้เกมเนี้ย มันมันเข้าไปเช็คบ้าน กูไม่รอดเพื่อนกูต้องรอดอ่ะ กูไม่รอดเพื่อนกูต้องรอด เชียอะไรเนี่ยเชียอะไรเนี่ย โอ้โหมันมีเยี่ยนั้นด้วยจบเพื่อนมึงกลับบ้านไปเลย ไป ออกไปเพื่อน